สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากคลิปที่แล้วนะครับมีไปได้หนูมานะครับถ่ายตรงหัวนิดหน่อย ตรงตัวอาจจะดูโหดร้ายนะครับ ตัวได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งแล้วก็ อีกกรงที่เอาทิ้งไว้นะครับอีกวันมาครับก็ได้ตัวน้อยเข้ามาเนาะอันนี้ตัวน้อยนะครับ ตัวใหญ่ วันนี้จัด2เมนู เมนูของลูกคืออย่างครับ
ลูปิ้ง
หนูปิ้ง <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเอาตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ปิ้งเนาะครับ ส่วนตัวเล็กนี่วันนี้วันหยุดเนาะแดดลมลมตก ทำกับแกล้มดีกว่าครับ วันนี้ผมจะเสนอ ผัดเผ็ดหนู
ผัดเผ็ดหนูอ่ะ
ครับผัดเผ็ดหนูลูก
ผัดเผ็ดหนู
ครับมาเดี๋ยววันนี้ตำเครื่องเองนะครับนี่อยู่
ทอด
อำเภอเวียงแหงเนาะไก่เวียง
จับ จับไปเลย
ต้องตำน้ำพริกเองครับซื้อน้ำพริก
ไปเลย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 
มัน
ต้องไปเลยต้องไปเลยต้องไป
ไก่เนาะมันแจ่ตู้เย็นมันอาจจะไม่ค่อยมีกลิ่นหอมแต่ใด มาดูเครื่องกันครับ มีอย่างพ่องลูก ที่ลูกถือนั่นคือ ไอ้นี่คือเครื่องพริกแกงเผ็ดนะครับ
มะกรูด
เริ่มจากผิวมะกรูดนี่กระเทียม
กระเทียม
ข่า
ข่า
ตะไคร้
ตะไคร้
อันนี้กระชายครับ
ตะชาย
ขูดมาได้แค่นี้ครับเอาตำไปโตยน้ำพริกเลย
พริก พริกพริก
นะพริกวันนี้ใส่2อย่างเลยคือพริกแห้งกับพริกสดนะครับ
แล้วก็หอม
แล้วก็หอมแด
หัว หอมแดงหัวใหญ่
ง กับกะปิครับอันนี้คือเครื่องตำนะครับ
หอมแดงหัวใหญ่
นี่ลูกเมนูของลูกครับ นี่พ่อเพิ่งใส่ โอ้ยตัวใหญ่มากๆ
เกือบเท่าอันนี้แล้ววะ
เกือบเท่า <laughs> เกือบเท่าขนาดหม้อแล้ว อีก ไปเรื่อยๆลูกอีกสักครึ่งชั่วโมงครับผมเดี๋ยวได้กินแล้วครับ มาตั้งน้ำมันกันเลยครับ คอยดูนะลูกอันนี้เป็นเมนูของพ่อนะครับ ผัดเผ็ดหนูปุ๊กครับผม อันนี้น้ำพริกครับตำไว้เรียบร้อยตำหยาบๆนะครับ ส่วนหนูของเฮานี่สับไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้ก็พักใส่ ก่อน จะสุกนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวพ่อจะใส่น้ำพริกเลย
Oh my god.
ผัดน้ำพริกกับหนูก่อนครับ
ดีก่อนดีก่อน
ระวัง จามนะลูก
เล่นตาวะ
ลูกไปปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวกลิ่นมันจะเข้าไปหาน้อง
ครับน้องดมสีได้เสีย ไปไปดูไม่วันไม่นะ เอามาอีก
ปิดหรือยัง
ไม่ด้วย
<laughs> ผมกำลังมีลูกน้อยครับเนี่ย ลูกสาวคนน้อยกำลังเกิดได้เดือนปลายน้อยอยู่ครับ ดูผัดเผ็ดเดี๋ยวจะเหม็นจะคิวเข้าไปแถวในบ้าน เอาละ หอม เริ่มหอมแล้ว
หอมตุย
อ้าวเอาไปเอาหนูลงไปผัดตัวเลยครับ
ว้าวว้าว โอ้ my god น่าอร่อย พ่อครับ
ครับ
เขากินได้ไหมเนี่ยครับ ว่าได้กินได้เหรออย่างเงี้ยครับ
ได้เหรอครับ <coughs> โอ้ย นะครับหลังจากผัดไปสักแป๊บนะครับนี่เริ่มเปลี่ยนสีเริ่มสุกขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับน้ำล้างครกครับ ใส่ไปเลยครับใส่เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะอ่อมไว้ เรื่อยๆนะครับ เราจะนะครับจะต้มจะอ่อมมันไปก่อนนะครับจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับแล้วเราก็ใส่ไอ้พวกใบจัน ไอ้ใบมะกรูดแล้วก็พริกไทยสดนะครับ เราต้อง ต้มไป เมินๆแหมหน่อยครับมันของปลาเนาะ <laughs> จะต้องกินแบบสุกๆดีๆนะครับ เอาละครับ นะครับ ผัดเผ็ดหนูของเราน้ำเริ่ม แห้งแล้วครับ นี่เอามาปรุงกันเลยครับ นี่ น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลา นี่ครับผงชูรสครับ
น้ำเริ่มเยอะขึ้นอ่ะ
เอาละเริ่มแห้งแล้วครับ น้ำเริ่มแห้งจะหมดแล้วครับ นะ ใส่เลยนะครับนี่ ใบจันครับใบมะกรูดนี่ ผักไอ้ลูกพริกไทยสดนะครับ ผัดไปเลย
โดนเรียนทำไม่ออกหมดแล้วครับพ่อครับ
แห้ง ดีแล้วนะครับ อ้าว เรียบร้อยแล้ว อ้าว เรียบร้อยแล้วครับ นี่ อ้าว เรียบร้อยแล้วนะลูก เมนูของพ่อเรียบร้อยแล้วนะ ของลูกเหรอ สุกหรือยังหนู <laughs> เอาละครับ มา ปิดแก๊สใส่จานกันดีกว่าครับ นี่ นี่ลูกดู นี่หนูปิ้งของลูกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ดู โอ้ หนังกรอบๆ อ่ะ เดี๋ยวพ่อไปสับหื้อลูกดีกว่าเนาะ กินหางมันไปก่อน ไหนแง่นหางให้ดูนะ <laughs> เดี๋ยวพ่อไปสับหนูให้ก่อนนะครับ อ้าว แล้วก็เมนู สองเมนูของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฮะ ตาลูกเป็นยังนะ <laughs> ตาเป็นกุ้งยิง อ้าว อู้ อะหยังลูก ไหนลูกดูหน่อย อันนั้นอะหยัง
ตับ
โอ้ ตับหนู มา ลูก นี่เมนูของลูก ส่วนนี้เมนูของพ่อ <laughs> นี่มีตับเหมือนกัน ของพ่อมีตับเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวครับ นี่แดดร่มลมตกใส่หน่อย
น้องเบนนะ
<laughs> อันนี้ตับ
ด้วย
เอาข้องมาบนนี่ทำไมอ่ะ อะหยังไม่ได้ข้อง
ปู
ปู อ่ะ วันนี้ครับ อ่ะ เมนูสองเมนู พ่อกับลูกกินด้วยกันนะฮะ เมนูของลูก หนูปุ๊กปิ้งครับผม นี่ส่วนของผมนี่ผัดเผ็ดหนูพุกครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าเดี๋ยวจะไปใส่กรงหนูเมื่อใด เดี๋ยวถ้าพ่อว่างเนาะ ถ้าพ่อบ่ได้อยู่เวร บ่ได้ติดงานนะครับ เดี๋ยวพ่อจะพาไปใส่ต่อแหมเนาะ อร่อยเนาะลูกเนาะ ครับ เดี๋ยวไปใส่กันต่อแหมครั้งหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ใจออกแล้ว
สวัสดีครับ
ใจออกแล้ว
สวัสดีครับก่อน ครับ